ในอดีตชาวบ้านวังม่วงและบ้านปราสาทใต้ ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าวเป็นหลักสำหรับบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย เพื่อนำเงินมาใช้เพื่อการยังชีพมาอย่างยาวนาน แต่เกษตรกรก็ยังต้องประสบกับปัญหาความยากจนและความหิวโหยตลอดมา อันเนื่องมาจากสภาพพื้นที่ที่มีปัญหาดินเค็ม ปัญหาแล้งซ้ำซาก ฝนทิ้งช่วงติดต่อกันยาวนาน การปลูกพืชเชิงเดี่ยว และปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำ ส่งผลทำให้มีผลผลิตต่ำกว่ามาตรฐาน จนถึงไม่สามารถปลูกข้าวได้เลยติดต่อกันหลายปี เกิดภาวะหนี้สิน โดยพบว่าเกษตรกรมีหนี้สินเฉลี่ย 200,000 บาทต่อครัวเรือน และมีรายได้เพียง 57,637 บาทต่อปี และมีการขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เมื่อพื้นที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ผลที่ตามมาคือต้องปล่อยพื้นที่ให้รกร้างว่างเปล่า และอพยพย้ายถิ่นฐานไปทำงานในเมือง ปล่อยลูกหลานให้อยู่กับปู่ย่าตายาย จนเกิดปัญหาทางสังคมตามมา ทั้งในด้านสุขภาพ ความเครียด โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ลูกหลานขาดความอบอุ่น ถูกชักจูงให้เข้าสู่วงจรยาเสพติด และอาชญากรรมต่างๆ มากมาย ในปี 2013 สถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมาจึงได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร โดยวิเคราะห์สภาพปัญหาที่แท้จริงในพื้นที่ จัดทำประชาวิจารณ์ แนะแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ จนเกษตรกรเกิดการยอมรับ มุ่งเน้นการตลาดนำการผลิต รวมถึงน้อมนำแนวคิด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรได้มีชีวิตอยู่ โดยหลุดพ้นบ่วงแห่งความยากจน อันเป็นแนวทางและวิธีการเพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุดังกล่าวในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างยั่งยืน ในปี 2014 ได้เริ่มต้นแก้ไขปัญหาดังนี้ การทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม โดยการขุดคูน้ำตามแนวขอบเขตพื้นที่ถือครองของเกษตรกร ดินที่ขุดขึ้นมาสามารถปลูกไม้ผลเศรษฐกิจที่สามารถให้ผลผลิตได้ทันที ส่วนในคูน้ำที่ทำการขุดก็สามารถเลี้ยงปลานิลได้ อีกทั้งยังสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ในฤดูแล้ง การปรับพื้นที่นาให้ราบเรียบสม่ำเสมอ เพื่อให้เหมาะสมในการผลิตข้าวอินทรีย์ และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว มีการปรับปรุงบำรุงดิน การใช้น้ำหมักชีวภาพ และผลิตสารขับไล่แมลงแบบอินทรีย์ การขุดบ่อน้ำในพื้นที่ดินเค็ม และเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจำนวน 50 บ่อ เพื่อเลี้ยงปลานิลที่สามารถทนเค็มและเจริญเติบโตได้ดี โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมเป็นเกษตรกรต้นแบบจำนวน 138 ราย ความสำเร็จในปัจจุบัน แปลงนาเกษตรกรได้รับการปรับเปลี่ยนให้สามารถทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมได้ เพราะมีน้ำในพื้นที่ 30% จึงสามารถปลูกพืชได้หลายอย่าง เกษตรกรมีรายได้ตลอดปี ในคูน้ำสามารถเลี้ยงปลานิลซึ่งสามารถจับขายได้ภายใน 3 เดือน พื้นที่ส่วนที่เหลือ เกษตรกรสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวอินทรีย์ได้ ขุดบ่อน้ำจำนวน 50 บ่อ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาพื้นที่ดินเค็มได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรสามารถเลี้ยงปลานิลและมีรายได้ตลอดทั้งปี เพราะปลานิลใช้เวลาเลี้ยงแค่รุ่นละ 3 เดือนเท่านั้น จากการดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้เกษตรกรสามารถปลดหนี้สินได้ ผลผลิตเพิ่มขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วยกำจัดความยากจน ลดความหิวโหยของเกษตรกร มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ลดความเหลื่อมล้ำ ช่วยรักษาทรัพยากรป่าไม้และระบบนิเวศบนบกได้อย่างยั่งยืน มีการสำรวจคุณภาพชีวิตเกษตรกรพบว่าเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 128,000 บาท ถึง 190,000 บาทต่อปี มีความสุขและมีความมั่นคงทางอาชีพการเกษตร ช่วยลดปัญหาทางสังคมด้านต่างๆ โดยมีเกษตรกรนำไปปฏิบัติแล้วมากกว่า 50,000 รายทั่วประเทศ และถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อต่างๆ ไปทั่วประเทศและต่างประเทศมากกว่า 100,000 ราย เมื่อเกษตรกรไทยหายจากความยากจนและความหิวโหย ก็จะเป็นรากฐานการผลิตทางอาหารที่สำคัญ เพื่อมุ่งหวังช่วยเหลือคนในโลกนี้ให้หายจากความหิวโหยและความยากจนเช่นกัน